วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทบทวนภาษาพาที บทที่ 10 เรื่องเข็ดแล้ว ก่อนที่ Student จะเรียนรู้เนื้อหาบทเรียน ให้ Student เข้าไปทำลับสมองกันก่อนนะคะ Student สามารถเข้าทำลับสมองได้ที่แอปพลิเคชัน WordWall ตามลิงก์ที่ Teacher แนบไว้ได้เลยนะคะ ให้ Student หยิบหนังสือภาษาพาที และเปิดไปบทที่ 10 เรื่องเข็ดแล้ว หน้า 154 ถึง 169 Open the book on pages 154 to 169. Student พร้อมที่จะไปทบทวนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาบทเรียน เรามารู้จักกับคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ Student ให้ Student อ่านและชี้ตามไปพร้อมๆกับ Teacher ได้เลยนะคะ ผออุผุ รออางอรางไม้โทล้าง ทออิงอทิ้งไม้โททิ้ง ลออุกอลุก แอบองอแบงไม้เอกแบ่ง ชออนอชอนไม้โทช้อน เอกอไม้แต่คูบอเก็บ กมกลมไม้โทก้ม หอกอหก ผออมอผอม อวนอวนไม้โทอ้วน อวกออวกไม้โทอ้วก คอรออาบอคราบ กลองอกองไม้เอกกล่อง กวอาดอกวาด เอหอลออืองอเหลือง ลออูกอลูกอมอมลูกอม กอางอกางเอกองอเกงกางเกง ขอยออีขยี้ไม้โทขยี้ หอนอมอขนม ไม้มลายขอไข่ไม้โทไข้ สออูงอสูง ไข้สูง นอนอนอน ซมอสม นอนซม เอลอออะเลอะ ลออลอไม้โทล้อ ตอายอตาย พอบอพบ บวนอบวนไม้โทบ้วน ปวดอปวด อวดอวด เอปอลออาเปลาไม้เอกเปล่า อยอายาไม้เอกยา เอสอศาลาสอฤๅษีเศษ ตรวจตรวจ แอรองอแรงไม้ยมกแรงแรง ปออิดอปิดเอทออมอเทอมปิดเทอม ทอองอทองไม้โทท้อง เอสออียอเสีย ท้องเสีย สออีสี เองออินอเงินสีเงิน รออะละวอไม้หันอากาศงอวัง ระวัง ปออะปะ ปอนอปน ปะปน นออำนำไม้โทน้ำ ตออาลอตาล น้ำตาล ยออิงอยิง ฟอไม้หันอากาศนอฟัน ยิงฟัน สองอสง สอไม้หันอากาศยอไส สงสัย ยอกอยก เอวอนอเวนไม้โทเว้น ยกเว้น เอชออืออเชือไม้โทเชื้อ โอรอคอโรค เชื้อโรค อยอาทอทงอิพยาธิ กตอิกติ กอากากติกา ตลกตลก สกสกกะ ปรกปรก สกปรก ออาอารอมอนอเณรการันต์ลม อารมณ์ โอรอคอโรค ตออิดอติด ตออตอไม้เอกต่อ โรคติดต่อ เข็ดแล้ว ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจ๋ เพื่อนๆชอบโจ๋เพราะโจ๋อารมณ์ดี ไม่โกรธใคร ชอบพูดตลก โจ๋อ้วนเพราะกินจุมาก โจ๋ชอบกินขนม ขนมที่ชอบคือลูกอมและขนมกรุบกรอบ เขาไม่กินคนเดียวแต่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วย ภูผาและน้ำใสจะกินบ้างในบางครั้ง แล้วรีบบ้วนปากทันที โจ๋มองอย่างสงสัย ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่าย น้ำใสเลยต้องระวัง ฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไง น้ำใสยิงฟันให้เพื่อนๆดู ฮ่าฮ่าฮ่า โจ๋หัวเราะเสียงดัง เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้ อร่อยเสียอีกเย็นชื่นใจด้วย แต่น้ำอัดลมมีน้ำตาล ทำให้ฟันผุเหมือนกันนะ ภูผาพูด กินมาตั้งนานแล้ว ฟันไม่เห็นผุเลย โจยิงฟันให้เพื่อนดูบ้าง เห็นฟันเป็นคราบเหลืองมีเศษขนมติดตามซอกฟัน อี๋ สกปรก โจคงไม่ได้แปรงฟันละสิ น้ำใสคิด โจทำท่าอวดเพื่อนมากไปไม่ทันระวัง ขนมจึงหกหมดซอง โจก้มลงเก็บ อย่านะโจ น้ำใสห้าม ภูผาเข้ามาดึงแขน ขนมสกปรกแล้วทิ้งเถอะ โจไม่ฟังเพื่อนห้าม ไม่เป็นไรหรอก เชื้อโรคไม่ทันเกาะ กินได้ไม่เป็นไร ว่าแล้วก็เก็บขนมกินต่อจนหมด โรงเรียนปิดเทอมทำให้เด็กๆไม่ได้พบกันหลายวัน ยกเว้นคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกันก็ได้พบกันบ้าง พอเปิดเทอมเพื่อนพบว่า โจไม่พูดคุยกับเพื่อนๆ ไม่อ้าปากหัวเราะเสียงดังเหมือนเคย โจเป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เห็นคุยเลย ภูผาถาม ไม่ได้เป็นอะไร โจปฏิเสธ ตอนปิดเทอมเราปวดฟันมาก แม่พาไปหาหมอ หมอบอกว่าฟันผุ กินแต่ขนมหวานแล้วไม่แปรงฟัน เลยต้องอุดฟันหลายซี่ โจอ้าปากให้เพื่อนดู เห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด เราเลยไม่อยากพูดกลัวเพื่อนล้อ โจเพื่อนรัก คงไม่มีเพื่อนคนไหนหรอกที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น ภูผานึกอยากจะพูดอย่างนี้กับโจ ครูกิติจะเตือนนักเรียนอยู่เสมอว่า ให้ล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคอาจอยู่ที่มือเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้มือขยี้ตา หยิบของเข้าปาก เกาตามตัว เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยง่าย การล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เท่ากับการล้างเชื้อโรคให้ออกไปจากตัว เด็กๆทุกคนทำตามครูกิติ ยกเว้นโจ บางครั้งไปเล่นดิน มือยังเลอะ โจจะเกาตัว เช็ดจมูก ขยี้ตา พอเพื่อนๆเตือน โจก็เอามือเช็ดขากางเกงแรงๆ หัวเราะเสียงดังและพูดว่า สะอาดแล้ว เชื้อโรคตายหมดแล้ว ตอนพักกลางวัน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ นั่งล้อมวงกินข้าวที่เตรียมมา ใครอยากจะกินอาหารของใคร ก็ใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปาก แบ่งอาหารให้เสร็จเสียก่อน เมื่อกินแล้วจะไม่ใช้ช้อนไปตักอาหารของคนอื่นอีกเลย ถ้วยน้ำก็ไม่ใช้ปะปนกัน เป็นการป้องกันโรคติดต่อได้อย่างดี โจทำตามกติกาของกลุ่มเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมด โจจะกวาดอาหารนั้นมาใส่กล่องของตนกินจนหมด โจไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้ว โจหายไปไหน เพื่อนๆจึงไปเยี่ยมโจที่บ้าน โจนอนซมลุกไม่ขึ้น เราท้องเสียมากอ้วกจนหมดแล้ว หมอบอกว่าอาหารเป็นพิษ และตรวจพบไข่พยาธิด้วย กินอะไรไม่ลงมาหลายวันแล้ว มีไข้สูง ดูสิ เราผอมไปเลย เพื่อนๆพยักหน้าเห็นใจโจ สงสารโจจังเลย โจไม่ระวังเรื่องอาหาร ไม่รักษาความสะอาด จึงป่วยนาน คราวนี้โจคงเข็ดแล้วนะ ร่วมด้วยช่วยคิด ข้อที่ 1 เพื่อนๆชอบโจเพราะอะไร ใช่แล้วค่ะ เพราะโจอารมณ์ดี ข้อที่ 2 อาหารที่โจชอบกินคืออะไร ใช่แล้วค่ะ โจชอบกินลูกอมและขนมนั่นเอง ข้อที่ 3 สาเหตุที่โจฟันผุเพราะอะไร เพราะโจไม่แปรงฟัน ข้อที่ 4 โจไปหาหมอเพราะป่วยเป็นอะไร ใช่แล้วค่ะ เพราะป่วยอาหารเป็นพิษนั่นเอง ข้อที่ 5 วิธีป้องกันเชื้อโรคง่ายๆทำอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ควรล้างมือให้สะอาด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ Student หลังจากที่ได้ทบทวนบทเรียนกันไปแล้ว Student อย่าลืมฝึกอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ